どうもどうも
どうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่
ดี
ดีนั่นเองนะคะ คือจริงๆวันนี้มันเป็นเหมือนวันว่างวันหยุดของกิ๊กกับมิจินั่นแหละ แล้วก็จริงๆก็ไม่ได้มีแผนว่าจะถ่ายอะไรนะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้จะมาทำเป็น vlog ให้ดูกิมิจิเขาก็เลยเช่ารถเพื่อที่จะไปเที่ยวฟูจิกัน เดี๋ยววันนี้ก็จะถ่ายให้ดูว่าถ้าเป็นแบบเราไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันไปกินอะไรร้านไหนยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมๆกัน โอ้ยไฟยังดิ้นอยู่เลยมิจิ ตอนนี้เราก็ย่างเต็มเตาแบบนี้แล้วจ้า โอ้ สวยมา
สวย
ก โอ้ทุกคนดูข้างบนดิสวยมาก วันนี้เช่ารถมาแพงไหม
ไม่เป็นถูกมาก
ถูกมาก ทำไมถึงถูก
คิดว่าวันนี้วันจันทร์
ใช่ วันนี้เป็นวันจันทร์นั่นเอง
โอ้เห็นฟูจิ
เฮ้ยเห็นฟูจิ โอ้คนโตโตทุกคน โอ้ยเห็นฟูจิแบบชัดมากดูดิ
สวยจัง
โอ้วันนี้อากาศดีมากไม่มีเมฆเลยนะคะ
นี่
โชคดีของเราเลยเนี่ยไอ้พูดต่อพูดไม่จบ <laughs> ลดราคาเท่าไหร่
5,500 เยน
5,500 เยนก็ประมาณ
1,500 บาท
1,500 บาทนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆสำหรับใครที่มีแผนจะมาเที่ยวโตเกียวก็เช่าได้นะทุกคนวันธรรมดา เช่ารถถูกมากกี่โมงนะ
ตั้งแต่9โมงเช้าถึง2ทุ่ม
9 โมงเช้าถึง2 ทุ่มจ้า วันนี้เรามีเวลายาวๆ
นี่
ถึงแล้วทุกคน อันนี้เป็นร้านอาหารเหรอพี่จัง
เจ้าแล้ว
ร้านอาหารนั่นเองนะคะ เป็นไง no plan ของจริงเลยวังอันเนี้ย คือคนที่มีข้อมูลคือมิจิ มิจิเขาก็จะหามาคิดบอกเธอพาฉันไปเลยวันเนี้ยนี่ แต่ตอนนี้หิวเนาะ ไปกินข้าวร้านนี้ร้านแบบโบราณมาครั้งแรกเลยอะน่ารักมาก ดูดิ สวยจัง เหมือนเขาแบบเผาถ่านอะไรด้วยนะมิจิ ดูดิ เสียงแบบเนี่ยเหมือนเขาเผาถ่านอะไรด้วย โอ้ยจริงด้วยนี่สุดยอด ระหว่างรอ นี่ทุกคนอันนี้มีเมนูมีภาษาอังกฤษด้วยนะ
มีเป็นเส้นนะครับ อืม
นี้จะเป็นแบบเป็นเซตเลยนะคะ แล้วก็สั่งเป็นเซตเนี่ยเซตถูกสุด เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเยอะแค่ไหนเนาะแต่กิ๊กชอบบรรยากาศร้านนี้มากเลย ดูดิ บรรยากาศร้านข้างในเป็นแบบโบราณมาก นี่มี2 ชั้นด้วยนะ ขึ้นบันไดไปได้ด้วยนะ โคตรเก๋อะคลาสสิกมาก โอ้โห อันนี้เป็นเตาแบบโบราณเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะใส่ถ่านในนี้ ร้านนี้สุดยอดเลยมิจิ ดูข้างบนดิ สุดยอดคลาสสิกมากไม่เคยเห็นเลยอะไรแบบเนี้ย คืออยากจะบอกว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบบ้านโบราณนั่นเองนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยมีอายุถึง160 ปีนั่นเองทุกคนเก่ามากเลยนะและที่สำคัญเนี่ยประมาณ160 ปีที่แล้วเนี่ยบ้านหลังนี้เนี่ยไม่ได้ตั้งอยู่แถวฟูจินะ
うん。
แต่ว่าบ้านหลังนี้อยู่แถว
ひだ。
ฮิดะนั่นเองแล้วเขาก็เหมือนกับแยกแต่ละส่วนของบ้านอะแล้วก็ยกมาที่นี่แล้วก็มาประกอบใหม่ที่นี่นั่นเองนะคะ
สุดยอดนะ
โดยที่เมื่อสมัยก่อนนะบ้านหลังนี้เนี่ยมีคนอาศัยอยู่จริงๆพอถูกยกมาที่นี่ใช่ปะก็ไม่ได้มีคนอาศัยอยู่แล้วแต่ก็เลยแบบผันมาเป็นร้านอาหารแต่คราวนี้เนี่ยด้วยความที่เป็นบ้านโบราณสไตล์อาหารที่อยู่ในร้านนี้นะคะจะเป็น feel แบบปิ้งย่างที่เรียกว่าอะไรนะแม่เจ
炉端焼き。
โรบาตายากินั่นเองนะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนเป็นบ่อแบบเนี้ยแล้วก็จะใส่ถ่านไปเดี๋ยวทำพร้อมๆกัน
ให้ดูดีกว่า
อันนี้อะไรมิจิ
เป็นซอส
อันนี้เป็นซอสแบบนี้นั่นเองนะคะคือพนักงานเขาบอกว่าจะย่างได้แบบ2อย่างใช่ป่ะ
そう。
จะทำยังไงบ้าง
これ、オリジナルเป็นแบบนี้
original ก็คือเราจะต้องเอาของเอาพวกปลาเอาผักอะไรเงี้ยไป จุ่มที่ซอสแล้วก็เอามาย่างนั่นเองนะคะหรือว่าสไตล์ใหม่ก็คือเดี๋ยวเขาจะเอาซอสเนี่ยมาใส่ในถ้วยแล้วเราก็ทาทาทาเองอะไรเงี้ยแต่เราก็จะเลือกสไตล์ original เพียงแต่ว่าถ้าใครเลือกสไตล์ original เนี่ยเราจะต้องจุ่มได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็มาย่างเลยอย่างเงี้ยใช่แบบอะไรที่แบบกินแล้วอะไรเงี้ยจะมาจิ้มในซอสก็ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าอะไร
だって多分いろんな人が使うから。
ใช่เพราะว่าคนอื่นเนี่ยจะต้องได้ใช้ด้วย ทุกคนดูเฮ้ยปลายังแบบสดๆอยู่เลยอะ โอ้ยปลายังดิ้นอยู่เลยมิจิ อันนี้คืออาหารของเรานะคะอาหารของเรามาแล้วก็คือบอกแล้วว่าจะเป็นเซตนั่นแหละอันนี้เป็นแบบ2เซตเหรอ
สองเซต
2เซตก็คือจะมาด้วยกันนั่นแหละคราวนี้เนี่ยเราก็จะเอาอาหารในเนี้ยไปย่างในเตาถ่านแบบนี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวลองย่างก่อนอาหารแบบเขามีหลากหลายมากเลยนะ
ね。
มีตั้งแต่แบบราคา 2,000 กว่าไปจนถึงแบบ 4,000 กว่า
ใช่
แต่ปัญหาคืออย่าให้มันร่วงลงไป <laughs> อย่าให้มันร่วงลงไปเมื่อกี้พนักงานเขาบอกว่าปลาเนี่ยเขาว่าเลี้ยงไว้หน้าร้านจะแบบปลาก็จะสดมากใช่ปะคราวนี้เนี่ยมันก็จะยังดิ้นอยู่คราวนี้เขาบอกว่ารอให้ปลาเนี่ยหยุดดิ้นก่อนแล้วค่อยย่างหรือว่าให้กินปลาเป็นอย่างสุดท้ายจะอร่อยกว่าถ้าปลายังดิ้นอยู่แล้วไปย่างเนี่ยเนื้อปลาเนี่ยจะไม่ค่อยอร่อยนั่นเองนะคะโอเค ย่างก่อนสนุกดีเหมือนกันเนาะ <laughs> แต่ไฟแบบร้อนมากเลยนะทุกคนถ่านเขาแบบแรงมากเลยเนี่ย
ไฟร้อนมาก
นี่คือนั่งอยู่ก็คืออุ่นมากอะ <laughs> โอ้ยถึงขั้นตอนสำคัญอุ้ยไม่ใช่ระวังร่วงเด้อ เสร็จระวังร่วง นี่เสร็จแล้วเราเอามาจุ่มซอสแบบนี้
โอ้ ใช่เขาบอกว่าถ้าเนื้อ
อ๋
ใส่ซอสสองสามครั้ง
อถ้าเนื้อใส่ซอส 2-3 ครั้งแล้วจะอร่อยใช่ไหม
ใช่แล้วก็ยังอีก
แล้วก็ย่างต่อ พอย่างแล้วก็มาใส่ซอสอีกเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อ 2-3 ครั้งแล้วอย่างปลาอย่างเงี้ยต้องใส่ซอสไหม
ปลาไม่ต้องใส่ครับ
เพราะเขามีรสชาติอยู่แล้ว
อืมใส่เกลือแล้ว
นี่ทุกคน คือปลาเนี่ยเขาจะมีเห็นปะ เขาจะโรยเกลือไว้อยู่แล้วนะคะ พนักงานบอกว่าปลาเนี่ยไม่ต้องจุ่มซอสนะจ๊ะอร่อยอยู่แล้วจ้า คือจริงๆแต่ละอย่างนะดูน่ากินมากเลยนะเพราะเราจะต้องนั่งย่างเองเนาะ
นี่ต้องยาเองนะครับ
แต่เอาจริงๆมากอะดูสภาพ มันก็จะลำบากนิดนึงอะเอาจริงๆทุกคน <laughs> เพราะว่าไอ้ที่ย่างเนี่ยมันเป็นแบบสี่เหลี่ยมไง แล้วคราวนี้ถ้าเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยเราก็จะย่างได้แต่อย่างเงี้ยไงมันก็จะลำบากหน่อยนะ แต่ก็สนุกดีถือว่ามีกิจกรรมด้วยนั่นเองนะคะแต่ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยยังไม่สุกสักที เอา หันมาอีกทีมีคนแอบกินแล้วอ่ะข้าวโพดสุกแล้วไหมจี แล้วสรุปเป็นไงอร่อยเลยไม่อร่อย
อร่อย
อร่อยซอสรสชาติเป็นไง
อืม もう醤油かな、คล้ายๆ 醤油
โชยุคล้ายๆโชยุอ๋อ
แต่ย่างแล้วก็ไม่หอมดีนะครับ
หอมดี ตอนนี้เราก็ย่างเต็มเตาแบบนี้แล้วจ้า ได้แล้ว อันนี้คือมันทุกคน เคยย่างแล้วอะเหมือนเป็นมันกับโมจิผสมกันอะแปลกเลยไม่เคยกิน ข้างนอกย่างอะพอกรอบๆใช่ปะมีความแบบหวานแล้วก็ มันแบบมันมากนะ อร่อย น่ากินมากอะ ไก่ย่าง ดูดิ ไม้อ้วนมาก ชิมเลย อร่อยคือจะอร่อยหรือไม่อร่อยอ่ะก็อยู่ที่เราย่างนี่แหละ
<laughs>
จริงๆซอสนะคะจะเป็นซอสแบบโชยุแค่นั้นเลยเขาแบบไม่ได้มีรสชาติแบบอย่างอื่นเป็นซอสโชยุแบบเค็มๆอะไรเงี้ยนะเพียงแต่ว่า ข้อดีคือจะได้กลิ่นถ่านนะไม่จริงเนาะ
นี่อืม
ได้กลิ่นถ่านอะไรเงี้ยจะหอมหอมทุกอย่างเลย
หอมมาก
อร่อยคิดว่าโอเคเลยนะคิดมาครั้งแรกเลยนะ
เนี่ย เนี่ยหนึ่งกิจกรรมเนี่ยนะ
เป็นหนึ่งกิจกรรมคิดว่าถ้ามาเป็นครอบครัวหรือว่ามาเที่ยวกับเพื่อนร้านนี้โอเคเลยได้แล้ว
ไม่แล้วไม่แล้ว
ฮะ
อืม ほらกินได้อยู่กินได้อยู่
อร่อยหรือไม่อร่อยก็อยู่ที่เรา สวยงามมากเราดูฝั่งนี้โอ้โหสวยงามมากจริง <laughs> เวลาจะกินก็พลิกฝั่งนี้ดูเอาแล้วกันเนาะ มาแล้วทุกคนอย่างสุดท้ายนี่ก็คือปลานะคะน่ากินมากเลยนะ
ね。
ดูดิ ปลาอ้วนมากเลยปลาไปกินหมูมาเปล่าวะ <laughs> แกะชิมเลย โอ้โหควันขึ้น ร้อนๆเลยอ่ะ เนื้อปลาแบบนิ่มแบบฟูมาก แล้วก็อย่างที่เขาบอกเลยไม่ต้องใส่ซอสเพราะกิ๊กรู้สึกว่ามันปลาเนี้ยมันเข้ากับอะไรนะเกลืออร่อย
กลัว เนี่ยปลาชื่อว่านิจิมัส
อันนี้อร่อยดีทุกคนไปเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อ อร่อยมากเลยอ่ะ ทะเลสาบคาวากุจิโกะนะคะใครที่ขับรถมาทุกคนเดี๋ยวปัก location ไว้ให้จริงๆมันอยู่ตรงข้ามทะเลสาบนะ
ね。
จะมีลานจอดรถที่จอดฟรี ถ้าใครแบบไปจอดข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเสียตังค์ไงเราไม่ต้องเสียแล้วเพราะว่าเราเช่ารถมาแล้วใช่ป่ะ
そう。
ก็มาจอดแบบฟรีๆแล้วก็เดินไปใน300 เมตร
3類目。
ใกล้ๆแล้วมาจอดฟรีเดี๋ยวปัก
ね。
location ไว้ให้ตอนนี้นะคะจะเป็นช่วงซากุระด้วยเนาะ
桜。
เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเพราะว่ามีงานอีเวนต์ด้วยนะ
えよ。
<laughs> หาของกิน
え
กินอีกแล้ว โอ้ร้านขายของเยอะมาก อันนี้เป็นร้านแบบนี้เลยทุกคนนี่
ね。
อันนี้เป็น เทศกาลซากุระ
そう、桜祭り。
ใช่ซากุระมัตสึรินะคะ โอ้ดูซากุระดิ
うん。
เยอะมากเลยอ่ะ
สวย
ดู คนก็เยอะด้วยนะ
ね、kinyuudด้วย
โอ้นี่สวยมาก ดูอากาศดิ ไม่มีเมฆเลยวันนี้ทุกคน
ね。
โอ้ สวยมา
สวย
ก โอ้ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงประมาณต้นเดือนเมษาเนาะ
ダメさ。
ต้นเดือนเมษาปีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าซากุระเนี่ยมาเร็วกว่าทุกปีนะ ถ้าตรงนี้เนี่ยจริงๆแล้วประมาณสัก สงกรานต์ไหม
ね。
จริงๆแล้วสงกรานต์นะ แต่ปีนี้พิเศษนะทุกคน แต่มันก็บอกไม่ได้นะเพราะธรรมชาติเนาะ
ね、ช่วยไม่ได้นะ
ช่วยไม่ได้ แต่ก็ยังถือว่ายังสวยมากอยู่ อันนี้ยังพีค แล้วก็หรือไม่เอาง่ายๆอ่ะ เล็งมาวันที่เขามีเหมือนกับเป็นเทศกาลเนาะ
ね。
เหมือนกับว่าเป็นอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย เล็งให้มาวันนั้นอะไร
โอ้สวยมาก
วันนี้อากาศดีมากเลยทุกคน
ดีมาก
จริงๆข้างหลังของเรานะคะ จะเป็นภูเขาไฟฟูจินะคะ แล้วตอนนี้แบบ ตรงนี้เนี่ยจะมีร้านกาแฟที่เขาจะมีต้นซากุระอยู่ด้านนอกหมดเลย คือตอนนี้เรามานั่งร้านนี้นะคะ เราสั่งแต่กาแฟอย่างเดียว เพราะว่าเดี๋ยวเขามีอีเวนต์นะเนาะ เดี๋ยวเขาจะมีของกิน <laughs> ไปนั่งชิลก่อน
哎呦
สวยนะ
สวย
สวยมา
สวยมาก
ก อันนี้แบบเป็นเหมือนอุโมงค์ซากุระเลยนะคะทุกคน
อุโมงค์ซากุระครับ
โห วันนี้นะคะ อากาศแบบดีมาก แล้วก็ช่วงซากุระนะ ฟูจิเนี่ยแถวคาวากุจิโกะหรือว่าทะเลสาบคาวากุจิโกะนะคะ เป็นจุดดูซากุระที่แบบ
นี่
พีคมากอะ
สวยจริง
เยอะจริงๆ
เยอะมาก
แต่ว่าแนะนำก่อนมานะ ให้ดูสภาพอากาศก่อน ถ้าอากาศดีปุ๊บมาได้เลย
นี่
ถ้าอากาศไม่ดีก็อาจจะแบบมาแล้วบางทีเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะเช็
อืม
คอากาศมาก่อนดีกว่า โหสวยมาก
สวยมากอากาศดีมากด้วย
วันนี้อากาศดีมากเลยนะคะ เห็นฟูจิก็แบบชัดมากด้วย และที่สำคัญ
นี่
วันนี้เรามานะ โอ้โห เราเจอ FC เยอะมา
เยอะมากขอบคุณนะครับ
กขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยที่อุตส่าห์จำเราสองคนได้เนาะ ดีใจเนาะ
นี่ดีใจมาก
<laughs> ดีใจมากไปที่ไหนก็เจอคนไทยนะคะ
นี่
ดีใจดีใจ
ตักได้ตลอดนะครับ
ทักทายกันได้ตลอดเลยนะจ๊ะ โอเคไป ต่อไปไปไหนต่อ
ให้โอไปกิน
ไปกินต่อ
เนี่ย
เพราะเมื่อกี้เราดื่มแต่กาแฟเลยไม่ได้กินเลย
คาเฟ่อย่างเดียวไม่ก็
ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ตลาดค่ะทุกคนตลาดนี้เนี่ยจะเป็นตลาดของคนท้องถิ่นซึ่งเขาก็จะขายพวกผักแล้วก็จะมีพวกผลไม้นะต้องบอกก่อนว่าที่นี่แบบเป็นของท้องถิ่นจริงๆเป็นแถวๆนี้เนี่ยแหละแล้วไปแต่ละทีก็ของไม่ค่อยซ้ำกันอย่างอันนี้เนี่ยเป็นช่วงมีสตรอเบอรี่ถูกถูกแพ็คหนึ่ง70 บาทหรือว่าจะเป็นแพ็คแบบ ที่ขายตามซูเปอร์อะไรเงี้ยก็มีนะประมาณ70 บาทเหมือนกันหรือว่าขายแบบแอปเปิลแอปเปิลอยากจะบอกอร่อยมากแล้วดูขายที่แบบเป็นเหมือนสังฆทานปะคือเยอะมากอะทั้งหมดนี่เลยอะทั้งหมดสังฆทานนี่เรียกสังฆทานได้ไหม <laughs> ทั้งหมดนี่ประมาณ260 บาทราคาถูกมากบอกเลยว่าใครมีแผนไปเที่ยวแถวทะเลสาบคาวากุจิโกะนะคะกิกามิจิแบบแวะทุกครั้งที่มาที่นี่เลยอันนี้ในทางแพ็ค ถูกมาก200กว่าบาทแล้วผักก็ถูกเลยนะมีผักช่วงผักชีมีเห็ดอะไรอย่างงี้ก็มีใครที่นอนโรงแรมที่มีห้องครัวหรือว่านอน Airbnb นะคะก็ซื้อเห็ดหรือว่าซื้อผักที่นี่ไปก็ได้หรือว่าพวกขนมก็มีแต่ว่าขนมก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผักกับผลไม้อะไรเงี้ยมากกว่าแต่ว่าเป็นพวกของสดด้วยแล้วก็ถูกมากถูกจริงๆคนญี่ปุ่นยังบอกว่าถูกเลยเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเนี่ยจะทิ้ง location ไว้ให้นะคะจริงๆก็หาง่ายมากอยู่ตรงทางเข้าก่อนที่จะเข้าทะเลสาบคาวากุจิโกะนั่นแหละจะเป็นตลาดแบบพื้นบ้านแบบนี้เลยคิดว่าคนไทยหลายๆคนจะต้องชอบ โอ้ที่นี่สวยมากเลย
สวยมาก
ที่นี่ชื่อว่าอะไรนะ
ฮาร์บการ์เด้น
Half Garden นะคะ ขับรถผ่านบ่อยมากเลย แต่ไม่เคยแวะ วันนี้ก็เลยจะต้องแวะ เพราะว่าจริงๆเนี่ย Half Garden เนี่ยเขาจะมีพวกดอกไม้มี herb อะไรพวกเนี้ยเยอะอยู่แล้ว แต่คราวนี้เนี่ยเขาจะมีโซนใหม่เป็นโซนข้างบน เป็นเหมือนแบบจุดชมวิวที่เห็นฟูจิเขาบอกว่าชัดมากๆ เราก็เลยเฮ้ยจริงเหรออ่ะงั้นลงไปหน่อยสิจ้า
ต้องไป
และที่สำคัญข้างบนมี
คาเฟ่ด้วย
คาเฟ่ด้วยเฮ้ยดูเห็นฟูจิแล้ว
เอ้ย
สุดยอดไป
สวยมาก โอ้โห
ตรงนี้นะคะทุกคนจะขึ้นไปข้างบนนะคะ จะเสียคนละ 500 เยน 2 คนก็ 1,000 เยนนั่นเอง
ไม่ยอม
ticket หน่อย
ไม่ยอม
นี่ได้ ticket อ๋อ เป็น QR code สแกนจ้าเรซาไซมาโอ้ทุกคนดูข้างบนดิสวยมาก สุดยอด คือถ้าเราขึ้นมาข้างบนเราจะเห็นวิวแบบสวยมากเลยอะโอ้โห แล้วข้างล่างเป็นวิวแบบซากุระพอดีเลยนะคะ สุดยอด ฝั่งนี้เห็นฟูจิด้วย อันนี้มันเป็นกระจกนั่นเองนะคะ เป็นฟูจิของจริงแต่ว่าสะท้อนในกระจกแต่เวลาหันมาทุกคนดูนี่ สวยมาก ข้างล่างนะคะจะเป็นซากุระแล้วข้างบนแบบฟูจิแบบชัดมาก แต่ดูลมดิสุดยอดลมเลยถ้ามาแถวฟูจิแล้วอะแล้วก็ถ้าอากาศดีอะคุ้มนะ 500 เยนมาที่นี่ถือว่าคุ้มมาก เพราะว่าสวยมาก แต่ว่าถ้าแบบอากาศไม่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องจ่ายตังค์มาก็ได้เพราะมันไม่เห็นอยู่แล้วใช่ปะล่ะแต่ถ้าอากาศดีแนะนำเลยเพราะว่าเห็นฐานฟูจิแบบทั้งหมด
ทั้งหมด
สวยมาก
สวยมาก
ไปกินกาแฟ
ไม่ยอม
หัวพังมากเลย อันนี้เป็นเหมือนแบบเนี่ยที่เป่าฟองแบบเนี้ยราคา1อัน100 เยนใช่ปะแล้วดูโน่นเฮ้ยที่เข็นวางแบบเต็มไปหมดเลยเนี่ยแถวนี้ก็มีแล้วจ่ายเงินยังไงรู้ไหมสแกนโอ้โหนี่มันญี่ปุ่นชัดๆเลยเนี่ยคือญี่ปุ่นแบบเขาก็ไว้ใจเนาะที่กิ๊กก็ถามมิจิว่าเอ้าแล้วเขาแบบใส่ตังค์ยังไงมิจิบอกก็สแกนไงสแกนแบบคือถ้าฉันไม่สแกนแล้วฉันหยิบไปอย่างเงี้ยคือเขาก็ไม่รู้เลยนะแต่คนญี่ปุ่นก็สแกน
สแกน
ดีเนาะ
จ่ายตังค์
คือแบบนี้คือความแบบเป็นญี่ปุ่นอะเขาก็เจ๋งนะ ทำไมปลาโหเยอะมาก ไม่แสดงว่าแบบน้องจำได้ไงว่าถ้าแบบคนมาคนจะต้องให้อาหารไงแล้วซื้อตรงไหนล่ะอาหาร
ที่นี่ซื้อไม่ได้
ที่นี่ซื้อไม่ได้แสดงพนักงานไง โอ้ย ไม่ใช่พนักงานนะมิจิบอกผมไม่ใช่พนักงานนะ
เยอะมาก
โหมาเยอะมากนะคะ แต่เหมือนน้องจะรู้นะคะว่าแบบเอ้ยไอ้นี่แบบไม่ให้แล้วว่าไปละไปละแยกย้ายวงแตก ร้านขนมปังชื่อดัง
ใช่
ดังเพราะอะไร
ฟูจิซัน食パン
เพราะว่าเขาเป็นรูปฟูจิแล้วมันยังเหลืออยู่ไหมวะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจไปลองเข้าไปดูดิไม่ใช่ ร้านนี้นะคะทุกคนเขาจะมีพุดดิ้งแบบนี้ด้วยหุ่นน่ากินมากเลยอ่ะ แล้วก็ signature ของที่นี่นะคะคืออันนี้เป็นขนมปังฟูจินั่นเองทุกคนที่นี่ดังมากแล้วเรามากินครั้งแรก มาแล้ว ว้าวอันนี้เป็นขนมปังฟูจินั่นเองนะคะเป็นรูปฟูจิด้วยวันนี้
นี่
นี่น่ารักมากแล้วเวลาหั่นก็คือหั่นอย่างเงี้ย หั่นลงมาเราก็จะเป็นรูปฟูจิร้านนี้แบบเป็นร้านที่แบบดังมากกิ๊กกับมิจิก็มากันครั้งแรกแล้วเพื่อนบอกว่าอร่อยทุกคนเลยเราก็เลยแบบวันนี้เรามีรถเนาะเราก็เลยแบบมา challenge เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะกิ๊กกับมิจิเราก็กลับโตเกียวเป็นที่เรียบร้อยแต่สังเกตว่าวันนี้เนี่ยเราเที่ยวกันเยอะนะ
เที่ยวเยอะนะครับ
ไปมาหลายที่เป็นเพราะว่าเราเนี่ยขับรถเที่ยวนั่นเองนะคะแต่กิ๊กกับมิจิก็แนะนำนะการขับรถเนี่ยเราจะสามารถไปแบบได้หลายๆที่เพราะว่าถ้ามาเที่ยวฟูจิทุกคนแล้วถ้าไม่มีรถอ่ะก็จะสามารถจริงๆก็นั่งบัสได้แหละแต่ว่าจะลำบากเพราะว่าบัสเขาจะน้อยแล้วก็จะต้องรอเที่ยวเสร็จก็คือรอแล้วแต่ละสถานที่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ขับรถมาก็ถือว่าสะดวกสบายยิ่งใครมีเด็กด้วยหรือมากับเพื่อนก็เช่ารถมาจากโตเกียวแบบ one day trip แบบเราก็ได้โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย